สวัสดีทุกคนนะครับ หลายๆคนคงได้เจอไอ้ศัตรูตัวนี้แล้วนะ เออ แล้วก็บอกว่ามันยากมันเก่งนะครับ วิธีการสู้ทำยังไงพี่ อันนี้พี่ก็บอกเลยว่ามันตีแรงมากแล้วแค่อย่าโดน damage มันแต่ว่าการโจมตีของมันคือวงกว้างมากเห็นไหมเออ เนี่ยแล้วก็จะมี skill พ่นน้ำเป็นสายนะครับ นี่คือมันแบบ มันคือตัวเอกน้ำที่อัพขั้นนะครับเนี่ยระวังท่านี้ครับท่าที่โดนแรงมากเห็นไหมวิธีการคือหนึ่งเราก็มีตัว heal แรงๆนะครับเนี่ยถ้าอย่างสมมุติว่าพี่เล่นหมอไปปุ๊บพี่ก็จบเลย
甘澜。
นะครับ แล้วพี่ก็มีแค่ไรเดนกับหมอไปสองตัวนะทุกคนนะเออเนี่ยพี่ก็ใช้ Hyper Bloom ตีไปเรื่อยๆครับดอกละสามหมื่นสามหมื่นอะไรก็ตีไปครับ อืม ยืนชนจะอะไรก็ตามนะครับทุกคนครับเออเสร็จแล้วก็เอาหมอไปมาฮิวเรื่อยๆครับ เนี่ย แล้วก็พยายามหลบ damage ไปด้วยนะครับทุกคนครับ แล้วก็ ulti หมอไปฮิวไปนะครับทุกคนครับ เสร็จแล้วก็เอาไรเดนมาเติมสายฟ้าซะหมอไปยืนฮิวไปครับทุกคนครับเงี้ยมันก็สามารถเอาชนะตัวนี้ได้สบายๆละมันก็แทบเห็นไหมมันตีเราไม่เข้าอยู่แล้วถ้าตัวฮิวเราแรงนะครับ แล้วก็ยิ่งเป็นทีม Hyper Bloom มันก็ สามารถเอาชนะได้ง่าย
是药三分毒。
ๆ นะครับ เออ สามารถเอาชนะได้ง่าย ๆ เลยนะ
与之心
นี่ครับ ulti สวนเข้าไปปั๊บเข้าให้
良药苦口啊！
จังหวะท่าที่มันยิงจรวดอ่ะ เออ มันจะเป็นท่าจังหวะที่มันตีแรงมากแล้วก็หลบยากนะครับ เออ เนี่ยท่าเนี้ย เออ อยู่ใกล้ๆ ถ้าอยู่ใกล้ๆอะโยกหลบทันนะ เออ ท่านี้ก็เป็น เอ โอ อี นะครับ แต่เรามีโล่หมอไปก็ไม่เป็นไรนะครับทุกครับ อ่า ท่านี้หลบครับ นี่เห็นไหม
是药三分毒。
เออ ก็หลบๆเอานะครับ อย่าโดนมากนะครับ ถ้าหลบเก่งจริงๆแล้วตัวไหนก็ได้นะ แต่ว่า เออ แต่ถ้าหลบไม่เก่งก็สบายหน่อยนะครับ ถ้ามีหมอไปนะ เออ มันแพ้ทางแบบ แพ้ทางแบบตรงตัวนะครับ จริงๆแล้วไม่ได้ยากเลยเห็นไหม ก็สบายๆเลยนะครับสำหรับ Hyper Bloom นะครับ เออ พี่ก็แปลกใจว่าทำไมแบบคนบอกว่าเฮ้ยมันมีตัวที่แบบตียากอยู่ตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วตอนพี่ไปฟาร์มพี่ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากนะ เพราะพี่เล่น Hyper Bloom ไงบังเอิญว่ามันแพ้ Hyper Bloom แบบเต็มๆนะครับทุกคนครับ เพราะมันเป็นธาตุน้ำเราใช้แค่สายฟ้าตัวหนึ่งพืชตัวหนึ่งนะครับ แล้วยิ่งตัวพืชเราเป็นหมอไปมันฮิวได้มันก็ง่ายเนาะหรือถ้าใครไม่ใช้ Hyper Bloom ก็ใช้จงลี่ครับทุกคนครับเนี่ยเออ
固若金汤。
闲言勿扰，
<laughs> บอกเลยว่า
风雪的缩影。
ตัวละครตัวเดียวนะ
等下有点痛啊，积雪
สบายยันชาติหน้านะครับทุกคนครับเออ
琉璃灰。
ก็คือจงลี่ครับเนี่ย มาถึงก็กลางโล่โอ้ยดาวตกสบายครับ
天动万象，
เห็นไหมก็ไม่ต้องมีตัวฮิวก็ได้นะครับ
必清动。
ทุกคนครับถ้าคุณมีจงลี่นะครับ
秋寒化生。
ชาร์จยิงไป ชาร์จยิงไป
下一项工作，
กลางโล่ไปเรื่อยๆครับเนี่ยเห็นไหมศัตรูก็ทำอะไรคุณไม่ได้แล้วครับ
闲言勿扰，
เออศัตรูก็ทำอะไรคุณไม่ได้แล้ว
蔓延吧。任何人和马。
ทางนี้ก็ตีอย่างเดียวครับ
此乃天道，
ดาวตกใส่ ตูมเขาให้นะครับ วางเสาไว้ใกล้ๆรอบๆเยอะๆด้วยนะเออ
迷奸不出。
มันจะได้แบบมี
谢谢你啦，
สะเก็ดมีอะไรตกลงมาเยอะๆนะครับ
来我家做客吧。
ทุกคนครับ เราก็จะได้แบบ
如琉璃般飘落。
มีชีวิตที่สุขสบายนะทุกคนนะ
想不通就打
อืมมันก็พยายามจะไถเราออกมานะครับจากเสานั้นเราก็ไม่ต้องออกครับเราก็ยืนกลับเข้าไปครับทุก
安如磐石，天动万象。
霜寒化生。
คนครับ เนี่ยดาวตกก็แรงด้วยนะครับ นี่ใส่เซตเลือดมาก็ยังแบบห้าหมื่นหกหมื่นนะครับ
下一项工，
กางโล่ไว้ครับทุกคนครับ
拒收并蓄。
闲人勿扰，
อย่าให้โล่แตกครับทุกคนครับ
温言吧。
เรื่องของเรื่องคืออย่าให้โล่แตก เออ ดาวตกใส่ครับ
天理长驱，
ตุ้มก็ให้ รอจังหวะคูดาววางเสาหน่อยครับทุกคนครับ
震天撼地。
霜寒化生，本身有点痛，真是离你飞。
บาดครับ วางวงวางอะไรได้ก็วางไปนะ
任何人
เออ ไม่รู้เหมือนกันว่าวางวางนาฮิดะเพื่อเพิ่มความชำนาญธาตุให้กับเซียงหลิงแล้วกันนะครับทุกคนครับ
为了炎龙帝闭嘴别吐。
แต่ว่าเราไม่ได้เอาเซียงหลิงออกมายืนเลย
此乃天道。
อืม เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ลูปไปเรื่อยๆครับ ลูปไปเรื่อยๆ ลูปไปเรื่อยๆ ดาวตกไปเรื่อยๆ รอ cooldown จงลี่หมดแล้วก็กางโล่
安如磐石，
เออนั่นแหละครับทุกคนครับ เสร็จแล้วก็เปิด ulti ตัวอื่นไป
霜寒化生，
เปิด ulti ตัว sup เราไป
天理长驱。
นะครับ เห็นไหมเราเราเล่นตัวอื่นเป็น sup ดี พีเอส
温言吧。
อย่างเดียวเลยนะ เออ เราเล่นตัวอื่นเป็น sup ดี พี เอส อย่างเดียวเลย การอยู่นี่คือแบบไม่ได้ชาร์จยิงเลย เออ ชาร์จยิงซะหน่อยไม่ติดขี้ซะด้วย เอา เออ ติดขี้ซะบ้างสิน้อง อืม อ่ะ เสร็จแล้วก็เสาหมดแล้วก็กางโล่ก่อนครับเออ
固若金汤。
สังเกตว่าเดี๋ยวไม่มีโล่เดี๋ยวจะมีความเป็นไปนะ เออ มีอันเป็นไปเกิดขึ้นครับ เนี่ย สบายไหมไม่เห็นสู้ยากเลยนะครับ
风雪的缩影。
เออ ไม่เห็นสู้ยากเลยนะ
拒收并蓄。
หลายคนอาจจะถามว่า แล้วเดี๋ยว Spiral Abyss มันจะโผล่มาไหมมาครับ
谢谢你了。任何人不骂。
ด่านแรกเลยนะครับ เออ บอกเลยว่า ด่านแรกเลยนะ มาพร้อมกับจ๊อกจ๊อกตัวเล็กนะครับ แต่ว่าสเกลมันไม่ใช่แบบนี้นะครับ อันนี้คือมันสเกลแบบระดับบอสนะทุกคนนะ scale up นะครับทุกคนครับแต่ว่า
固若金汤。
开锅了，开锅了！
อ่าถ้าเราเจอมันข้างนอกเจอที่อื่นอ่ะมันไม่ได้เก่งอย่างนี้นะครับ
闲人勿扰。
แต่ว่าใน Spiral Abyss ชั้น สิบสอง มันก็มีสเกลปั๊บ up ขึ้นมาอีกหน่อยนึงเนาะแต่คงไม่เท่านี้นะครับ คงไม่เท่านี้หรอก น้อยกว่านี้ประมาณ ห้าหก เท่าอ่ะ พี่บอกเลย หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นตัวอะไรนะครับ จริงๆแล้วมันก็คือเจ้าลูกน้ำจ๊อกๆปนเปื้อนนี่แหละครับ เห็นไหมเออเริ่มต้นมันจะเป็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ ทุกคนครับ
拒收并蓄。
เสร็จแล้วเวลาสู้ๆไปนะทุกคนเดี๋ยวมันก็พัฒนาร่างครับ เออ มันก็จะพยายามจะกลายเป็นออชินิตเนาะ แต่มันไม่ใช่ออชินิตนะครับ ด้วยความที่มันปนเปื้อนมันก็จะกลายเป็นปีศาจลูกน้ำแทนเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันก็แปลงร่างสองก็เป็นตัวแบบนี้ละ เออ เหมือนกันเลยเห็นไหมครับ แต่ว่านี่คือสเกลปกตินะ เมื่อกี้มันเป็นสเกลบอสนะครับ สเกลปกตินี่ก็
天动万象。
อาจจะคิวง่ายหน่อยนะ <laughs> เออ ดาวตกทีเดียวก็เกือบจะครึ่งหลอดละ อืม นี่นะครับ เดี๋ยวว่าสู้ๆไปเดี๋ยวมันก็อาจจะมีกลายร่างขึ้นอีกนะครับ เดี๋ยวตอนเจอใน Abyss มันก็จะเป็นร่างสองมาเลยตัวหนึ่งแล้วก็ตัวร่างธรรมดาอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ทุกคนครับแต่มันไม่ได้โหดเท่ากับไอตัวที่อยู่ในวงเวทเมื่อกี้หรอกนะไอ้นั้นมันสเกลบอสครับมันก็เลยโหดเกินไปนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นนะเพราะฉะนั้นนะครับ เออตัวละครที่พี่แนะนำนะครับ เนี่ยพี่บอกเลยว่าตัวเนี้ยมันมีตัวเดียวเนี่ยมันสบายไปทั้งชาติทุกคนเออลง Spiral Abyss ทำฟาร์ม map สู้บอสทำอะไรก็
愿贵
สบายแล้วก็ง่ายไปหมดเออไม่มีความแบบทุกข์ร้อนในชีวิตอีกต่อไปถ้าคุณมีตัวนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
无限只可惜故人一日再见。
เวลาใครถามว่าพี่เปิดตัวละครอะไรดีพี่ก็บอกอย่างเดียวครับจงลี่ก่อนมีจงลี่ยังถ้ามีจงลี่เปิดจงลี่ก่อนครับเออเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ดีที่สุดนะเออพี่บอกเลยว่าตัวอย่างเงี้ยไม่ต้องยัดอะไรเลยครับทุกคนครับเออพี่แบบผ่าน Spiral Abyss มาโดยตลอดก็ใช้ skill level หกหกหก กับตัวละครเลเวลแปดสิบห้า กับของที่แบบ crit damage ร้อยสิบ อย่างเงี้ยเออก็ไม่เห็นต้องยัดของอะไรเลยก็ยังผ่านได้สบายนะทุกคนนะเพราะฉะนั้น
流通而造的船，遇到港口也会停泊。
เน้นตัวละครที่มันมีอัลกอริทึมโกงๆไว้ก่อนครับจงลี่นะครับ
所以，渔业是一切财富。
แล้วก็หมอไปนะครับแล้วก็ไรเดนเนี่ยเออตัวละครอย่างเงี้ยโกงแน่นอนทุกคนเออโดยเฉพาะ Hyper Bloom ของหมอไปกับไรเดนนะไปได้ทุกที่อ่ะพี่บอกเลยว่าไปได้ทุกที่อ่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ